ครับก็มาตามกัน
เราก็หักมานะ
คลิปที่สองกับเตาชีวมวลนะครับ
ที่ ที่ที่เขาไอ้ ที่เขาไอ้ อยู่ข้างทางอ่ะ เนาะกิ่งไม้ที่เขาตัดแล้วมันแห้งอ่ะอ้อ
ครับครับ
เอามาเลยครับ เอามาแล้วก็เอามา ใส่ถุงปุ๋ยเก็บไว้ มีมีมีคนเอาไปใช้ทำโอ้ชอบใจมากเลยมันประหยัดไงแล้วก็ ไม่ไม่เปลืองไม่เปลืองไม่เปลืองถ่าน ก็แกก็ไปเก็บเอากิ่งไม้นะมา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 เอาเอาเอานี่มาพับข้างล่าง เพราะว่า มันมันไม่มีกิ่งไม้แห้งอย่างว่า
คือตอนนี้วัสดุของอาจารย์มันชื้นนะครับผม
อืมมันชื้น
นะมันหยุดมันชื้นมันเลย
จริงๆถ้าเป็นกิ่งไม้แห้งนี่จบเลย ลุกปุ๊บปุ๊บเลยนะ ลุกดีด้วย เดี๋ยวผมต้อง ออยออยมันสักหน่อย
อ่าน้องเหี่ยวน้องเหี่ยวเอาใจเอาใจไว้อยู่กับเตาก่อน หูอย่าเพิ่งไปฟังไก่ <laughs> แหมพออาจารย์พูดเรื่องไก่แล้วเอาหูไปไก่ใช่
เดี๋ยวเจ้าต้องมาเออต้องแลกกับการมาทำอันนี้ผมนะ
น่านเอาเลยครับอาจารย์จัดเลย
ต้องแลกมาทำไอ้นี่นี่บ้านหลังนี้นี่
อ่า
ที่ผมยังทำไม่เสร็จ
อืม ลูกศิษย์จะเป็นลูกศิษย์ลูกเป็นลูกศิษย์มันต้อง
มาต้องมาออก
มันต้องมีของแลกเปลี่ยน
ใช่
อ่า
ต้องลองลองก่อนมันต้อง
มาเชื่อมบ้านเนี่ย
เชื่อมนี่นะเชื่อมเหล็กอะไรผมตีไว้แล้วแหละแต่ว่าถ้าถ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไง
มันมันช่วยกับอาจารย์นั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์พากินชาบูทุกวัน
อืม มีแต่เนี่ยอาหาร
<laughs>
อ๋อวันนั้นมีอ้อบอกโอ้โห กินของป่ามานานแล้วมาเจอ
ครับวันนี้วันนี้ผมก็จะไปกตัญญูกับอาจารย์นะครับจะพาอาจารย์ไปกินชาบู
อืม เออ
อ่าวันนี้ผมจะไปกตัญญูกับอาจารย์ครับ
วันนี้เรา ผมมีสิทธิ์คนละครึ่ง
อืมเอาร้านนั้นใช้ได้เลยครับอาจารย์
จะได้
เอาผมก็มีคนละครึ่งด้วย
เออ
เดี๋ยวสองคนบวกกันครับ
คนละครึ่งดีกว่า
<laughs> เออครึ่ง ได้แล้วครับสองคนสองคนสามสองเออสองสองคนคนละครึ่งได้สามคนกินพอดีเลย ลงตัวเป๊ะนี่นะครับ
ก็จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะมันติดง่ายมากถ้าถ้าถ้าเป็นเศษไม้แห้งนะ
ครับ
แต่อันนี้เดี๋ยวขอ ขอเอานี่ล่อมันหน่อย
ครับตอนนี้ก็จะดูเหมือนไม่ไม่ไม่ตรงกับที่อาจารย์พูดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยฟืนนะครับมันมันชื้นนะครับ
มันมันไม่มีไม้แห้ง
ถ้ามันแห้งๆเนี่ยมันจะลุกพรึบเลยนะครับผม
ลุกลุกแล้วก็ติดแล้วก็เติมเราก็เติมเติมไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วเวลาเติมเติมตรงไหนอาจารย์เติมล่างเติมบน
เติมข้างบนเลยครับ
อ่าแล้วถ้าต้มอยู่อ่ะ
นะ
ถ้าต้มอยู่อ่ะ
ต้มก็เนี่ยมันก็สอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับเศษกิ่งไม้เราก็สอดเข้าไป
อ๋อ อ๋อสอดไปใต้ขามันเนาะ
ใช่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 
โอเคครับ
นี่ครับแบบนี้เนี่ย สมมติว่าเรามีกิ่งไม้ใช่ไหมเนี่ยถ้ามันติดแล้วเนี่ย มันจะลุก ลุกขึ้นมาเนี่ยความร้อนเนี่ยเราก็เอาหม้อเอาอะไรก็ได้ครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างคือว่า ถ้าถ้าไฟมันยังไม่ลงเนาะ
ครับ
ก้นหม้อมันจะดำแค่นั้นเอง
อืม
อ่าหม้อนั้นก็จะดำ
มัน มันเหมาะกับการเดินป่า
อ่าใช่หรือเราไม่มีก้นหม้อหรือไม่อะไรก็หากระป๋องไว้นี่แหละต้มน้ำต้มอะไร
อืม
ลวกต้มคงต้มไข่ผัด
อืมครับ
นะใช่ไหม ผัดหรือแกงหรือปิ้งก็ได้
ได้หมด
ปิ้งเราก็หาเนี่ยไม้เสียบไปหาปูหาปลาขึ้นมาก็มันมีความร้อนแล้วก็สามารถย่างกินได้นะอยู่ในป่า แล้วเราก็ไม่ต้องไป ทำลาย ต้นไม้
ครับ
ก็ไปหักกิ่งไม้มา ถ้าเกิดว่ามันมันเยอะใช่ไหมมันเยอะมันร้อนเต็มที่แล้วมันก็จะอยู่ข้างล่างเนาะไฟมันก็จะแดงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับผม ครับ
เนี่ยมันเริ่มติดแล้วนี่เห็นไหมครับ
ครับ
พอมันติดแล้วนี่ ติดแล้วติดเลยเลยนะ เออ เนี่ยเราก็เติมไปครับกิ่งไม้พวกนี้นะ อะไรที่มัน ที่มันแห้งๆพวกกิ่งไม้เล็กๆพวกเศษกิ่งไม้กิ่ง ใบไม้อะไรพวกนี้ครับเอาใส่ลงไปโลดมันมันไม่ได้ นั่นหรอกครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้นะ
ครับ
จริงๆแล้วมันจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับ
ครับ
เติมลงไปเติมลงไปทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้คือแค่สาธิตให้ดูนะครับ
อยากอยากให้ดูว่าไอ้ไอ้ไอ้เตานี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ
ครับ
จริงๆมันใช้ได้
เตาชีวมวล
ทำง่ายๆนะครับเตาชีวมวลนี้ทำง่ายๆนะครับ
จะคล้ายๆกับ
จ้าอ้วน ฮัลโหล กำลัง
ก็ขออภัย
พอดีมี
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับนะตอนนี้ก็ขอ
มีแขกมา อยู่บ้าน กำลังกำลังสาธิตการทำเตาชีวมวลให้ดูอยู่
เก็บเกี่ยวความรู้ของอาจารย์กันนะครับผม
พอดีมียูทูบท่านมา
ตอนนี้ YouTube เดินหน้าเต็มหน้าบ้าน
ก็เลยทำ ทำเตาให้ท่านดู
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเมเดย์ลุงพลมาช่วยสร้างบ้านให้
ไม่ไม่ได้ออกไปแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับคุณณพล ก็ฝากบอก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับว่า ผมติดภารกิจนะครับพอดีรับปากอาจารย์ไว้แล้วนะครับนะ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับไม่ใช่นัดแล้วไม่ทำตามนัดนะครับแต่ที่บ้านที่ผมจะยกผมคุยกับพี่ตั้มแล้วนะครับว่าให้ยกวันอาทิตย์แกก็บอกไม่เป็นไรไปเลยไปธุระเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับนะ ผมบอกไว้แล้วนะครับ อย่าทัวร์มาลงผมนะครับตอนนี้ทัวร์ให้มาลงอาจารย์เอกสกลนะครับ <laughs> มามาช่วยกันผลักดันให้ท่านขึ้น หนึ่งพันซับเลยนะครับท่านจะได้ไลฟ์สดแล้วก็เก็บความรู้ให้พวกเราได้นะครับ เวลาท่านมีโอกาสทำนะครับ
จริงจริงๆมันมีมีเยอะ มีเยอะไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรแต่ต้องมาเรียบเรียบเรียงสตอรี่
ทีละเรื่องทีละเรื่องครับผม
จะเอาต้นไม้ จะเอามูลไส้เดือน
ครับ
จะเอาไม้กวาด
ครับ
จะเอาไก่จะเอาถ่าน หรือจะเอาเตาเผา
อ่า
โอ้ย
เอาทีละอย่างอาจารย์
เยอะ นั่นแหละ
เพราะว่าผมจะเอาทีละอย่างเข้าไปที่กกอก จะไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านนะอาจารย์
อืม นี่เหี่ยว เห็นไหม เราก็ไปหาไม้เนาะ เศษกิ่งไม้ครับเติมเติมเติมลงไป
ใส่ทีละ ทีละน้อย
แค่เสียบเข้าไป
อ่า
มันมันหมดเห็นไหม
มันง่ายมากอ่ะ
มันหมดก็เสียบเข้าไปหมดก็เสียบเข้าไป
ครับ
มันมันไม่ได้ยากเลย นี่ถ้ามันติดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
อาจารย์โชว์ไม้กวาดเลยครับ ไม้กวาดเห็นมันบางกันนั่นน่ะ
อันนี้
<laughs> อันนี้รุ่นเก่านะครับ อันนี้รุ่นเก่า
อันนี้ อันนี้ไอ้รุ่นรุ่น
อันนี้ทำใช้เองที่บ้านนะครับ
ทำทำใช้เองแต่ว่าก็ใช้ได้นะ
ครับ นี่นะครับ
เนี่ย
รุ่นมัดเอา
นี่นะครับ วันนี้ที่ผมจะมา
ตั้งแต่ก่อนน้ำน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ย
สั่งอาจารย์ ครับ เป็น
ผมผมก็ทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าผมก็เลยลองทำเล่นดูตอนแรกๆนะ
รีด รีดจากขวดพลาสติก อืมครับ
ยุคแรกๆแต่ว่าโทษทีครับ ใช้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่พังครับนี่
อืม
นี่ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับนี่ใช้ได้เห็นไหม
ครับ ครับเดี๋ยวไม้กวาดแบบนี้นะครับ จะไปเกิดที่กกอกนะครับ โดยช่างเหี่ยวนะครับผม
ไม่ไม่ใช่ไม้กวาดแบบนี้ไม้กวาดแบบนู้น <laughs> อยู่ข้างบน
<laughs> ตัวเล็กขึ้นไปเอามาอันได้ไหมลูก
เออแพ้แพ้ไปเอาไม้กวาดมาให้ตาหนึ่งลูกอยู่ข้างบน
มีไหม เออเอามาเอามาให้เอามาโชว์ให้ เอฟซี
นะนะ
ดูหน่อยลูก
เห็นไหมเหี่ยว เนี่ย gasifier เห็นไหมเนี่ย ก็คือการควบแน่นของควัน ควันแก๊สนะแก๊สก็คือควัน
ครับ
มันควบแน่นปุ๊บ เห็นไหมเวลาไฟไหม้ทำไมมันมีควันออกมาก่อน
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดควันนั้นพอดีปุ๊บแล้วมันโดนออกซิเจน โดน
โดนอากาศ
โดนไอการจุดประกายขึ้นมานิดนึงแค่นั้นแหละปุ๊บ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นไฟที่แบบโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
อืม ครับ
นะ ถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้เราก็ไปทำแบบนี้ได้ อ่ะผมถามเหี่ยวหน่อย ไม่ไม่ไอตัวตัวสวยๆนะลูก
มัน มันไม่มีอันที่เสร็จแล้ว
นู่น นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างในนะลูก อยู่หลัง หลังนี้เราเดินเข้าไปอีก
ครับ คลิปนี้ผมก็ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์นะครับ ขอ ขอต่ออีกคลิปนึง